กองขยะจำนวนมากที่เทศบาลตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นำมากำจัดด้วยการเผาและฝังกลบอย่างต่อเนื่องจนเต็มพื้นที่กว่า4ไร่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาค้อบริเวณบ้านดงหลงตำบลแคมป์สนจนทำให้อุทยานแห่งชาติเขาค้อต้องเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับเทศบาลตำบลแคมป์สนเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีการร้องเรียนและแจ้งความดำเนินคดีจากทางอุทยานแห่งชาติเขาค้อเกี่ยวกับการนำขยะของเทศบาลแคมป์สนมาทิ้งในพื้นที่นะคะแต่จนถึงทุกวันนี้ขยะปริมาณ 5-7 ตันต่อวันและเพิ่มขึ้นเป็นวันละ 10 ตันต่อวันในช่วงฤดูการท่องเที่ยวก็ยังคงถูกนำมาทิ้งในเขตอุทยานแห่งชาติเขาค้อค่ะ หลังถูกอุทยานแห่งชาติเขาค้อแจ้งความดำเนินคดีเทศบาลตำบลแคมป์สนได้ทำหนังสือไปยังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อขอใช้พื้นที่ทิ้งขยะในจุดดังกล่าวขณะเดียวกันก็ได้พยายามจัดหาที่ดินสำหรับทิ้งและกำจัดขยะแทนจุดเดิมที่มีปัญหาแต่ก็ถูกคัดค้านและต่อต้านจากชาวบ้านเจ้าของพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง
เราอยู่นาน
นายสุชาติราชดุษฎีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ยอมรับว่าปัญหาขยะเป็นปัญหาที่เรื้อรังของเขาค้อและอาจส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในอนาคตเนื่องจากชาวบ้านในพื้นที่ไม่ให้ความสำคัญกับการลดขยะจากบ้านเรือนทางจังหวัดจึงเสนอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เขาค้อจัดการคัดแยกขยะในครัวเรือนเพื่อลดปริมาณขยะและให้มีการรวมกลุ่มระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเพื่อใช้ที่ทิ้งและกำจัดขยะร่วมกัน
ตามหลักการก็คือผู้สร้างขยะก็คือชาวบ้าน นะฮะให้ชาวบ้านแก้ไขปัญหาของเขาเองอาจจะใช้ลักษณะของการรวมกลุ่มกัน แล้วก็แยกขยะ นะฮะเป็นพลาสติกเป็นโลหะตะกั่วหรือทองแดง แล้วก็ทางเทศบาลก็ไปให้ความรู้ในการแยกบริหารจัดการในลักษณะที่เอาถังไปให้นะถังไปให้แล้วก็ ให้ความรู้ในการรวมกลุ่มกันว่าใครจะเป็นผู้จัดการ
ปัญหาขยะของเทศบาลตำบลแคมป์สนอำเภอเขาค้อสะท้อนการขยายตัวของชุมชนและนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งขาดแผนการจัดการที่มีประสิทธิภาพจนส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกับอีกหลายพื้นที่ทั่วประเทศซึ่งประสบปัญหาในลักษณะเดียวกันธนิดาสุขสวัสดิ์ไทย PBS รายงาน
ท่านผู้ชมครับปัญหาของเทศบาลแคมป์สนนะคะในเรื่องของการหาที่ทิ้งขยะเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญทีเดียวค่ะเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะมีทางแก้ไขนะคะเรามีสายนะคะของผู้ที่จะร่วมพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางท่านปลัดเทศบาลตำบลแคมป์สนคุณณัฐพงศ์ศรีวงศ์นะคะเพราะว่าประเด็นที่สำคัญเราอยากจะทราบถึงความคืบหน้าในการพยายามแก้ปัญหาของทางเทศบาลหากแม้ว่านะคะหากแม้ว่าไม่ได้รับการอนุญาตจากอุทยานจริงๆนะคะกรมอุทยานทางเทศบาลมีวิธีทางออกในการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันนะคะกรมอุทยานเองมีวิธีการยังไงบ้างนะคะในการที่จะคลี่คลายปัญหาเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทางรายการเองนะคะก็ประสานงานค่ะไปที่ทางข้อมูลนะคะโดยผ่านทางท่าน อธิบดีกรมอุทยานนะคะซึ่งท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านจะได้มาชี้แจงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในเบื้องต้นนะคะเรื่องนี้ทางท่านอธิบดีกรมอุทยานท่านได้แจ้งว่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะได้รับคำขอเข้าไปทำประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาโปลกหล่นนะคะซึ่งใช้เป็นพื้นที่นะคะใช้เป็นพื้นที่ทิ้งขยะชั่วคราวของเทศบาลตำบลแคมป์สนเนื้อที่4ไร่96ตารางวาแล้วนะคะก็เรียนมาให้ทางจังหวัดเนี่ยพิจารณาซึ่งทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะก็สั่งให้สำนักจัดการทรัพยากรที่4สาขาพิษณุโลกนะคะลงไปตรวจสอบพื้นที่นะคะแล้วเดี๋ยวรายละเอียดเป็นอย่างไรนะคะจะได้พูดคุยกันต่อแน่นอนขณะนี้ท่านปลัดเทศบาลตำบลแคมป์สนนะคะคุณณัฐพลศรีวงศ์พร้อมแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านปลัดณัฐพงศ์คะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะตอนนี้เรื่องหาที่ทิ้งขยะใหม่นะคะมีความคืบหน้ายังไงบ้างคะท่านปลัดคะ
ครับทางเทศบาลก็ไม่เคยนิ่งนอนใจครับก็ คือตั้งแต่ ทางผู้บริหารชุดเก่าเข้าหน่วยก็ได้ดำเนินการจัดหา จัดซื้อ สถานที่ทิ้งขยะนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราประชาคมหมู่บ้าน ทาง หมู่บ้านแล้วก็ ไม่ยินยอม นะครับ
ค่ะ ก็คือทางชาวบ้านก็ไม่ยอมให้ทิ้งในพื้นที่ที่เราติดต่อไปทั้งหมดนะซึ่งอยู่ในอบตของอยู่ในเทศบาลของเราใช่ไหมคะท่าน
ครับ ครับผม
ค่ะแล้วนอกเหนือจากชาวบ้านไม่เห็นด้วยแล้วนะคะทางเทศบาลมองหาพื้นที่อื่นที่นอกเทศบาลของเราบ้างไหมคะท่านคะ
ก็มีมั่งครับเราก็ทางไปก็ติดต่อ ท้อง ถิ่นที่ใกล้เคียงกันนะครับว่าเขาก็ ไม่ต้องการอยากให้เราไปทิ้งเป็นประจำหรอกครับ แต่ถ้าชั่วคราวอะไรก็ถ้าเป็นบางครั้งเป็น ชั่วคราวอะไรเงี้ยได้อยู่ครับ แต่จะให้ทิ้งประจำเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าใครไม่อยากเอาขยะไปเข้าไปบ้านเขานะครับ
ค่ะใช่ค่ะเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ดูเหมือนจะหมดหวังเลยหรือเปล่าคะท่านปลัดณัฐพงศ์คะ
ก็คงไม่หมดหวังนะครับ เพราะตอนนี้เราก็จะพยายาม จัดหาจัด สถานที่ทิ้งขยะต่อไปครับ <laughs> ก็จะประสานไปทางท้องถิ่นใกล้เคียงที่มันมีที่มี
ค่ะ
หาที่ทิ้งขยะนะครับ
นี่ถือว่าเป็นแผนที่หนึ่งก็คือจัดหาที่ทิ้งขยะใหม่ที่นอกเหนือจากพื้นที่เทศบาลของเราโดยเราอาจจะไปเสียค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการให้กับเทศบาลนั้นๆที่เราไปใช้พื้นที่เขา
ครับ ครับผม ได้ครับครับ
นะคะแผนที่สองขอฟังแผนที่สองสมมุติว่าดิฉันเป็นคนอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลท่านด้วยนะฮะก็อยากจะรู้เหมือนกันถ้าแผนหนึ่งไม่ได้แผนสองมียังไงคะท่านคะ
ครับ ก็จะทางเทศบาลก็คิดว่านะก็จะรณรงค์ กับชาวบ้านในเขตเทศบาลนะครับว่าเราจะทำวิธี การวางปัญหาการจัดการหรือการ กำจัดขยะอย่างไรโดยจะคัดแยกขยะหรืออะไรเนี่ยเราจะให้ทำให้ ต้องให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ
ค่ะ เอาละค่ะก็นี่ก็คือช่วยเรื่องของการลดปริมาณขยะแต่ว่ายังไม่ตอบโจทย์เรื่องที่ทิ้งขยะนะคะท่าน
ครับผม
ค่ะมีสองแผนก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> ทางท่านผู้ว่าว่ายังไงบ้างคะท่านปลัดเทศบาลคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะต้องเรียนเลยค่ะว่าทาง ท่านปลัดเองก็ได้มีการประสานงานกับทางจังหวัดอยู่ด้วยใช่ไหมคะเทศบาลของเรา
ครับผมก็ประสานตลอดครับ
ค่ะ ค่ะและทางท่านผู้ว่าก็มอบหมายนะคะให้ในส่วนของทางผู้ที่รับผิดชอบนะคะเข้าไปสำรวจตรวจสอบก็คือเจ้าหน้าที่งานอนุญาตใช้ประโยชน์ที่ดิน นะคะแล้วก็ได้รับในส่วนของข้อมูลมาว่ายังไงบ้างคะท่านปลัดพอทราบไหมคะ ท่านปลัดคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเอาละค่ะดิฉันเข้าใจนะว่าเรื่องนี้จะต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการที่จะหาทางออกนะคะแต่เรื่องนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมที่เคารพทุกๆท่านนะคะว่าทางรายการเองประสานไปยังเจ้าของที่นะหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้ก็คือกรมอุทยานนะคะท่านอธิบดีมโนพัฒน์หัวเมืองแก้วอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาตินะคะท่านบอกว่าวันนี้ท่านติดภารกิจนะคะแต่จะขอตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดเพื่อที่จะได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาวแล้วก็จะมาชี้แจงในรายการสถานีประชาชนอีกครั้งตรงนี้นะคะถามทางท่านปลัดณัฐพงษ์เลยอยากจะบอกกล่าวไปทางกรมอุทยานแห่งชาติว่ายังไงบ้างไหมคะ
คือช่วงระยะเวลา ที่ทางเทศบาลแคมป์สนเนี่ยหาสถานที่ไม่ได้นะผมทางเทศบาลจะขอความอนุเคราะห์นะทิ้ง
ค่ะ
ให้ทิ้งขยะชั่วคราวจนกว่าที่ว่าทางเทศบาลแคมป์สนจะจัดหาสถานที่ได้นะครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดทางกรมอุทยานก็ถามมาว่าแล้วต้องการเวลาแค่ไหน3 เดือน6 เดือนหรือ3 ปี6 ปีระยะเวลาที่ต้องการมันน่าจะชัดเจนสมมุตินะฮะสมมุติถ้าเกิดทางกรมก็ถามมาท่านปลัดจะตอบยังไงคะ
ครับครับ ก็ จะพยายามจัดนั่น บอกว่าจนกว่าจะหาสถานที่ได้หมดหรือไม่อะไรครับ
นี่แหละค่ะเรื่องใหญ่ท่านผู้ชมที่เคารพคำว่าจนกว่าจะหาสถานที่ได้ <laughs> จนกว่า10 ปีหรือเปล่าหรือจนกว่า3 เดือนหรือเปล่านะ
ไม่หรอกครับเพราะว่าทางเทศบาลแล้วก็จะพยายามนั่นอยู่นะครับมัน
อืม
พยายามจัดหาสถานที่ทิ้งขยะอยู่แล้วครับ
ค่ะเอาละค่ะรับทราบท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะเราจะมาติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยกันนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านปลัดณัฐพงศ์ศรีวงศ์มากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะยังไงก็ฝากทางท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติรวมไปถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าไปช่วยหาทางออกให้กับทางเทศบาลแห่งนี้ด้วยนะคะมาอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เราจะต้องติดตามความคืบหน้าก็คือเรื่องที่แม่เมาะจังหวัดลำปางท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราจะจำได้นะคะว่าเมื่อปีที่แล้ววันที่ 26 ตุลาคมมีพี่น้องเดินทางมาจากแม่เมาะนะคะบอกว่ามาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการ ขอเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาตินะคะป่าแม่จางคือหลังจากที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.ได้ขอให้อพยพออกจากที่อยู่อาศัยเดิมเนื่องจากจะมีโครงการขยายโรงเหมืองเหล็กลิกไนท์ขออภัยโรงเหมืองลิกไนท์นะคะก่อสร้างโรงไฟฟ้าแม่เมาะแล้วก็ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่จางโดยทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตรับปากว่าจะช่วยดำเนินการให้ได้รับเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินแต่ผ่านมา 20 ปียังไม่มีความคืบหน้าล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมาตัวแทนชาวบ้านเวียงสวรรค์นะคะบอกว่ามีเจ้าหน้าที่จากทางจังหวัดลำปางนะคะพร้อมด้วยคณะกรรมการที่ดูแลในการออกโฉนดนะคะของพื้นที่กรมป่าไม้ลงมาในพื้นที่นะคะความคืบหน้าเป็นอย่างไรไปพูดคุยกันนะคะกับคุณเบญจวรรณ ขติยากุลผู้ใหญ่บ้านเวียงสวรรค์หมู่ 9 ค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่เบญจวรรณคะ
สวัสดีค่ะคุณอรมา
เป็นยังไงบ้างคะมีความคืบหน้าเรื่องโฉนดที่ดินยังไงบ้างคะเอกสารสิทธิ์นะคะ
ตอนนี้นะคะมีความคืบหน้าไปมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่พื้นที่ได้หลุดออกจากป่าไม้แน่นอนแล้ว และตอนนี้อยู่ที่กฤษฎีกาและเมื่อวันที่
ค่ะ
20 ธันวานะคะทางสปก.ได้มาแจกสปก.โดยมีท่านกมลสุขสมบูรณ์รองปลัดนายกรัฐมนตรีประธานนะคะมาแจก
ค่ะ ค่ะ
และให้การยืนยันในการออกเอกสารสิทธิราษฎรที่อำเภอแม่เมาะว่าเป็นไปตามปฏิทิน
ค่ะ
และข่าวดีล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 9 มกราเนาะ
ค่ะ
ศูนย์สำรวจโดยคุณเสกสรรชัยสัมพันธ์นะคะได้ออกมาชี้แจงเตรียมความพร้อมให้ราษฎรแล้วว่าจะลงรังวัดพื้นที่ไม่เกินกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ไม่เกินกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ขอบคุณเป็นข่าวดีมากแล้วก็
โอ้ ค่ะ
อยากจะ ในการทำมาครั้งนี้นะคะก็ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนนะคะในฐานะที่ดิฉันเป็นตัวแทนของชาวบ้าน
ค่ะ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการขยายเหมืองของกฟผ.ขอบคุณกรมป่าไม้นะคะ
ค่ะค่ะ
คุณสมัครดอนจำปีกรมที่ดินและคุณชุติมาสุญญคณิตและทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ค่ะ
และถือโอกาสนี้นะคะฝากความในใจถึงผู้บริหารระดับสูงของกฟผ.แม่เมาะด้วยว่า ขอให้มีความจริงใจต่อชุมชน
ค่ะ
ให้เป็นรูปธรรมมากกว่านี้ อย่าอ่อนที่ไหนแทงแข็งที่ไหนเว้นนะคะ
อืม
อยากจะฝากให้ท่านให้จริงใจให้มากกว่านี้หน่อยอะค่ะ
ค่ะ นะเราคืออยากแก้ปัญหาร่วมกันนะคะ
ถ้าตัวแทนไม่ดิ้นรนก็คงไม่มาถึงขนาดนี้นะคะคุณอรุมาค่ะ
เข้าใจในขณะเดียวกันนะคะทางผู้ใหญ่เบญจวรรณถ้าหากว่าในพื้นที่ไหนหมู่บ้านไหนมีปัญหาลักษณะคล้ายกันกับเราอะนะคะผู้ใหญ่เบญจวรรณอยากจะแนะนำประชาชนยังไงบ้าง
ค่ะ อยากจะแนะนำประชาชนว่าอันดับแรกต้องไปหาผู้นำของคุณก่อน
ค่ะ
เนาะเพราะว่าทุกๆภาคส่วนถ้ามีผู้นำนำไปแล้ว
ค่ะ
ก็จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอย่างเดียวค่ะเพราะเราให้เขาเป็นผู้นำแล้วเราต้องให้ผู้นำนำเราไปอะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าในกรณีนี้นะคะต้องเรียนท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยว่าทั้งตัวเราเองก็ต้องให้ความร่วมมือเต็มที่เอาใจใส่กระตือรือร้นอย่าปล่อยปละละเลย
ใช่
นะคะตัวผู้นำเองในฐานะเป็นผู้นำก็ต้องนำสิ่งดีๆมาสู่ชุมชนของเราอยู่ภายใต้กฎหมายด้วยนะต้องบอกอย่างนั้นเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือรายการสถานีประชาชนก็พร้อมนะคะถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ชมรายการอยู่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะตรงนี้ก็สามารถเข้ามาแจ้งเหตุต่างๆได้ทางรายการเองก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเหมือนกรณีของทางที่แม่เมาะลำปางนี่แหละนะคะเอาละค่ะสุดท้ายผู้ใหญ่เบญจวรรณอยากจะขอบคุณใครบ้างคะในเรื่องนี้ที่เข้ามาช่วยทางพวกเราชาวบ้านนะคะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ อ๋อค่ะเมื่อกี้ก็ ขอบคุณนะคะ ทุกๆภาคส่วนที่ได้ช่วยเหลือกันมา
ค่ะ
ทั้งตัวแทนของชุมชนนะคะนายกเทศมนตรี
ค่ะ
ท่านสสจรัสฤทธิ์นะคะและทางการไฟฟ้าที่อำนวยความสะดวก ค่าพาหนะเนาะแล้วก็ คุณสมัครเงินจำปีค่ะกรมที่ดินที่ เอาตำแหน่งเป็นประการเลยนะคะว่าต้องเป็นไปตามปฏิทินและคุณชุติมาสุยคณิตและทุกๆท่านนะคะทุกๆภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ค่ะ
โดยเฉพาะคุณเสกสรรใจสัมพันธ์ที่มาให้ความกระจ่างให้ความดีใจกับพวกเราเมื่อวันที่9นี้ว่าเขาจะลงมา
ค่ะ
ระวางวัดที่ดินแล้วอะค่ะก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกันและขอบคุณทาง คุณอนุมาทางไทย PBS ด้วยอะค่ะที่เปิดโอกาสให้ได้มาพูดคุยถ้าไม่งั้นคงไม่ดำเนินมาถึงอีกขั้นนี้อีกเหมือนกันขอขอบพระคุณค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะไม่มีปัญหายินดีค่ะขอบคุณมากค่ะผู้ใหญ่เบญจวรรณขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะก็ต้องบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะคะอยู่ตำบลอะไรหมู่บ้านอะไรจะเป็นชายแดนไหนของประเทศไทยนะคะหรืออยู่ต่างจังหวัดไกลมากๆจนหลายครั้งอาจจะมีความรู้สึกว่าปัญหาของเราคงไม่ได้รับการเหลียวแลคงไม่มีใครสนใจใส่ใจอย่าคิดอย่างนั้นเลยนะคะสถานีประชาชนเราสนใจค่ะเพียงแต่ท่านติดต่อเข้ามานะคะโทรศัพท์มาเล่าหน่อยว่าท่านมีปัญหาอะไรเดือดร้อนอะไร สงสัยในการทำงานของภาครัฐตรงไหนนะคะอยากจะให้เข้าไปแก้ปัญหาเดือดร้อนอย่างไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณูปโภคนะคะน้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่ดีนะเรื่องของการประกอบสัมมาอาชีพนะคะเป็นพี่น้องเกษตรกรต่างๆก็แจ้งเข้ามาได้นะคะและก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เราช่วยได้ก็คือในเรื่องของข้อกฎหมายค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะเป็นช่วงของสถานีกฎหมายกับสถานีประชาชนท่านผู้ชมมารอชมได้เลยนะคะเพราะว่านอกจากจะตอบปัญหาด้านข้อกฎหมายแล้วทำให้ทุกคนมีความรู้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปพักชมข่าว 15 นาฬิกากันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับสถานีประชาชนในช่วงของสถานีกฎหมายกับอาจารย์เจษฎาอนุจารีค่ะ
ติดตามชมทันข่าว 15 นาฬิกาไทย PBS นะคะ กระทรวงศึกษาธิการมอบประกาศเกียรติคุณเชิดชูบุคลากรทางการศึกษา ต้นแบบครูดีไม่มีอบายมุข 121 คน พร้อมย้ำครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนค่ะ